สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลลำไส้ของตัวเองนะคะ คนที่เป็น กรดไหลย้อนหรือว่าเป็น ระบบ ลำไส้บกพร่องนะคะ ก็จะมาดูแลลำไส้โดยการกิน นิวทริไลท์นะคะ นิวทริไลท์ก็มีอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโปรไบโอติกพรีไบโอติก หรือว่าโปรตีน บอดี้คีอะไรพวกนี้อาหารเสริมต่างๆนะคะ ที่ดิฉันมาพูดในวันนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะขายสินค้านะคะ เป็นคนที่ใช้เองค่ะ ใช้เอง แล้วก็ รู้สึกว่ามันดีกับชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆหรือคนที่มากดดู ได้นำไปใช้เป็นความรู้นะคะ อันนี้ ที่คนไข้หรือดิฉันเองกินก็คือ ตื่นเช้ามา หนึ่งโมงเช้านะคะหนึ่งโมงเช้า ก็จะกินตัวนี้ค่ะ โปรไบโอติก นะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็ดื่มน้ำก่อนแล้วก็อีกหนึ่งโมงเช้าหรือเจ็ดนาฬิกาก็จะดื่ม ดื่มโปรไบโอติกนะคะ โดยเท มันก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ซองแบบนี้ แล้วก็ฉีกเสร็จแล้ว มันจะมีรอยให้ฉีกนะคะ ฉีกเสร็จแล้ว ก็เทใส่ปากเลยนะคะ เทใส่ปากไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำสองร้อยมิลลิลิตร ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ โทษที เสร็จแล้วก็ พอถึงเวลาแปดนาฬิกา สักระยะหนึ่งนะคะ หรือประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะมา ดื่มบอดี้คีนะคะ สูตรการดื่มบอดี้คีของ ของดิฉันก็จะมี ว่าน้ำ ดิฉันจะใส่น้ำสามร้อยมิลลิลิตร ปกติแล้วการดื่มบอดี้คี ล้วนๆไม่ต้องผสมโปรตีนก็ใส่น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ มากันเลยค่ะ มากันเลยค่ะ มาเทน้ำ ใส่กระบอกตวง มาจ้าใส่กระบอกตวง เทลงไป ดิฉันใช้น้ำสามร้อยมิลลิลิตรนะจ้าสามร้อยมิลลิลิตรเทลงไปจ้า สามร้อยมิลลิลิตร เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำสามร้อยมิลลิลิตร เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ก็จะใส่ โปรตีน ออนแพนลงไปนะคะ ใส่โปรตีนออนแพนลงไป ในน้ำที่เตรียมเอาไว้นะจ๊ะ ในน้ำที่เตรียมเอาไว้ เดี๋ยวต้องหมุนกล้องนิดนึงก่อน เพราะว่ามันสูงไป มันสูงไป มันมองไม่เห็นนะจ๊ะ ได้แล้วค่ะ เทน้ำใส่แล้วก็ใส่ออนแพนหนึ่งช้อนตวง ก็จะมีมาให้เลยนะจ๊ะ หนึ่งช้อนตวง นะจ๊ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนตวง ก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เติมบอดี้คีลงไปนะคะ บอดี้คีที่ใช้อร่อยที่สุดที่กินมา ที่ดื่มมา ก็ดื่มทุกกลิ่นทุกรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่กล้วยหอมชา กาแฟกินกาแฟก็มาตกหลุมที่กลิ่นกาแฟนะจ๊ะ ก็ เปิดไปค่ะ เขาจะมี ทั้งหมดมีสิบสี่ซองนะคะ ไม่ได้มาโฆษณาขายนะคะ แต่มารีวิวการดื่ม เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองที่เป็นคนมีความบกพร่องทางด้านลำไส้นะคะ เขาบอกว่าดื่มบอดี้คีเป็นอาหารมื้อเช้าเป็นการดูแลลำไส้ ลำไส้จะดูดซับอาหารไป ใช้ได้ อย่างดี ฉีกตามรอยตูนะคะ เสร็จแล้วก็เทบอดี้คีลงไป ในภาชนะที่เตรียมไว้ ในภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ดิฉันก็ดื่มมาก็ ตั้งแต่เกษียณมาจนถึง จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา เป็นเวลาสามปีแล้วค่ะ ก็มีช่วงเว้นดื่มบ้างนะคะ เป็นเดือนก็เว้นดื่มบ้าง บางทีดื่มไป สองสามเดือนก็เว้น ไม่ใช่เว้นเลยนะคะ คือ เอ่อ ตอนแรกก็ดื่ม ประจำทุกวัน พอ หลังๆก็ดื่มวันเว้นวัน บางทีก็ดื่มวันเว้นสองวัน แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเราหิวอ่ะ เราก็เลยอ่ะดื่มทุกวันก็ได้เนี่ย ก็เลยเอามาดื่มทุกวัน ไม่ได้ดื่มเพื่อลดน้ำหนักนะคะ แต่ดื่มเพื่อดูแลลำไส้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ ดิฉันก็จะเพิ่ม โปรตีนที่ ผสม อะเซอราซีลงไปอีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหวานนะคะ เพิ่มลงไปอีกก็ได้นิดนึง เสร็จแล้วค่ะ อาหารมื้อเช้าวันนี้ ก็พร้อมดื่มนะคะ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็เขย่าเขย่า เขย่าแล้วก็ดื่มทันทีนะคะ เขย่าแล้วดื่มทันที อันนี้ปริมาณมันเยอะหน่อย มันอาจจะเขย่าไม่ค่อยจะละลายเยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับการผสมบอดี้คีอย่างเดียวกับน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เขย่าสองสามครั้งมันก็ละลายพร้อมดื่มได้ทันที อันนี้เราใส่ก็โปรตีนลงไปด้วย แล้วก็อะเซอราซีลงไปด้วย มันก็จะทำให้การละลายช้านิดนึงนะ เพราะว่าน้ำมันก็น้อยนะจ๊ะ ก็เขย่า ไปประมาณนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เรียบร้อยพร้อมดื่มนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าการละลายของมันยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็เขย่าใหม่ก็ได้ เขย่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังมี โปรตีนบางส่วนที่ยังไม่ละลาย เพราะว่ามันเป็นโปร อ่าไม่ใช่บอดี้คีอย่างเดียว มันผสมโปรตีนด้วย โปรตีนถ้าน้ำน้อยมันก็จะเข้มข้นหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ ละลายดีค่ะ ก็พร้อมดื่มนะคะ ดื่มได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ก็ทดแทนมื้ออาหารได้นะคะ ดิฉันก็จะดื่มประมาณโมงครึ่งหรือว่าสองโมงอะ เสร็จแล้วก็จะไปทานข้าว ไม่เกินสามโมงนะคะ กับข้าวที่ทานตอนเช้า ที่ดีที่สุดก็คือทานกับไข่ ทานไปเลยค่ะ ไข่แดงไข่ขาว เช้านี้ทานสองฟองข้าวสองฟองข้าวหนึ่งทัพพี แล้วลำไส้ก็จะ ไม่มีปัญหานะคะ ก็ดูแลไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ก็ลองไป ซื้อทานดูค่ะ หรือสอบถามมาด้วยก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นคนขาย แต่ว่าเป็นคนที่มารีวิว ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่เป็น มีปัญหาในเรื่องลำไส้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอพูดคุยให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า